เน็ตใหม่นะครับ <laughs> พี่ฟลุ๊คนักหัวเดี๋ยว
ว่ากันนะ
เก็บได้ ไปวะ
ไปได้
ไม่เหรอ
พี่ฟลุ๊คตาหวานใช่พี่ฟลุ๊คตาหวานมาก
สวัสดีครับ
ไปอาบน้ำยังครับ
ฮะ
อาบน้ำยังครับ
เพิ่งตื่นอาบเป็ดเลยล่ะครับ
นี่ครับ3 วันไม่อาบดีครับนั่งหมองอยู่ครับ
ตาเยิ้มจ้ะ
อยากเห็นในห้องพี่ฟลุ๊ครกไหมผมห้องผมไม่รกครับผม
อย่าเที่ยวหาเลยนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะเจออะไรที่มันไม่ควรเจอนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลามไปถึงห้องผมนะครับ
ไม่ห้องไปกันไม่ได้มีคนอยู่
ใช่ใช่แม่บ้านอยู่ไง
บ้านอยู่ ว้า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 
ไอ้ต้าไอ้สัตว์ไอ้ต้าขี้ไข่
ไอ้เต้าขี้เกลือน
ไอ้ต้าขี้ไข่
บูลลี่กูเลยล่ะ
ทำอะไรนะทำอะไรอีกแล้วนะ
ไอ้ดี
คน
ไปไหนไม่ได้เลย
ดังยังเพลงนี้ ไม่ตันโอตีคนร้องเพลงเมื่อไหร่
สวัสดีครูเบียร์ครับ
ผมเยอะมากกันนะ ทำอะไรกันสามคนนี้ เนี่ยรอพี่พิษบอกว่าดนตรีเพลงโขเสร็จแล้วผมได้ไปอัดเลยเนี่ย
ปีเด้อ มันในปีปีถ้าปีปีบอกดนตรีเสร็จแล้วปลอมเดี๋ยวจะบินไปบ้านปีปีเลยปีปีเลย โฟก ทำอะไรนะ
เขาเรียกว่า
ไม่ชอบ
จอกีก็
ใบจากยาเสือ
โนโนยาเซ่ โนยาเซ่
ไปเช่น เนื้อ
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 เนื้อ ฮัลโหล ฮัลโหล
โย่พันหลาม
ฮัลโหล กูตอนได้กว่างมา
ใครโสดบ้างอ๋อโสดหมดครับในนี้โสดหมดครับ มีพี่ฟุ๊กคนเดียวที่มีแฟนแล้วอะ
ได้
สดสด
เดี๋ยวจะรีบส่งตั๋วให้มาอัดไม่นานนี้รอเลยครับผมพี่ ผมตื่นเต้นมากเลยตอนเพลงกูนี่
ตื่นเต้นมาเลยพี่แต่เพลงเดียวนี่
มันปีก็ตื่นเต้นมา
มี intro เล่มไหม
ทำไม ไอ้ต้าพุงใหญ่นี่ไอ้ต้าพุงใหญ่ เฮ้ยตัวเราไปตัวมาฟุกแล้วเกมแล้วเออไปตัวมาแล้ว เบกเตตัง
ปี ตินโต
ว่ามีการโต้ตามนะ
โอ้เบกเตหยิบไอ้ไปได้นู่นเลยนะร่อยจริงก็ แต่แล้วผู้จัดการนู่นเลยนะมึงเลยที่เบกมึงเลยที่ตาน้อง
เสียฟุกเสียฟุก
เสียฟุกก้าวไวไฟไม่จ่าย
อ้าวเจ๊
ไป
ขอกู้เงินหน่อยครับ อย่าเงียบครับอย่าเงียบ อะไรพี่บอยทำไรนะ เออจังพี่บอยนะ
ฮัลโหล
เออจัง แต่รอเคยอยู่
ฮัลโหล อยู่บ้านไลฟ์ติ๊กไลฟ์ไอจีกับมันนี้อยู่
เข้าใจแล้วคนมีเป้นะ
เออก็มีเพื่อนไป
อะไรนะ
อยู่หลายคนเหรอ
ไม่อยู่คนเดียว เฮ้ย
อะไรอยู่คนเดียวไหนได้ยินเสียงคนอื่น
บอกว่าไลฟ์สดอยู่
ว่าอยู่เด้อยู่ในตัวจับเด้
ในโทรศัพท์ ทำอะไร
ไปบอกมันเต็มแป๊บ เอาไหมเอา
เดี๋ยวนี้ก็
เป็นแบบเป็น
เป็นใหม่
ไอ้เป็นเนี้ย
เชิญ
ตั้งกันเลย
เชิญพี่ปั๊มเข้ามาที่เชิญพี่ปั๊มเข้ามาที่
ได้พี่บ้ามา
ทำไปวัยรุ่นใบจากวะ
ไม่หัวใจกันเป็ก ไม่ก็จุดติดเลย
เป็กเจนบีไม่ดีไปไม่น่ะ
เออไม่เดียวพี่ปั๊มเข้ามาไหนพี่ปั๊มมาพี่ปั๊มเม่นดิ
โอ้ยเบสไปไหนแล้วนุ เบนบอกเบน
พี่ปั๊มขอมาดิพี่ปั๊ม
ไม่เป็นบอก ไม่บอกจริงไหม โอเคโอเค
มันได้ทราบคุณมาที่อ่ะ
ได้หมดเลย
ที่คนอย่างไรเลย
เร็วพี่ปั๊มไอ้กี่ได้ปะ
การอี
ก็ไปเร็วพี่เบส
ตัวไม่ใหญ่แต่จริงใจนะบอกเลย อยากดูลักกี้ ลักกี้เป็นไงอะพวก
ข้างล่าง
อย่าบอกมึงกินหมาตัวเองแล้วนะ
กูจับถอดใช่ไหม
ได้พี่หมามา
ไอ้มีตังค์งั้นไอ้มีตังค์งั้น
เจ็บไหมล่ะแต่ดูไว้พี่ตังกัน
<laughs> แล้วแม่บ้านไม่มีตังค์อะ
โอ้
ฮะ
เน้น
ไอ้พวกแม่บ้านมีตังค์อะ เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปรับไปรับกู้
ไหนว่าอะไรดอตี้ ไหนว่าอะไรดอตี้ เห็นแล้วครับพี่บีเห็นไหมแล้วครับ ไหนว่าอะไรดอตี้
ไอ้ว่าแหละดอนตีวะ
ไหนว่าอะไรดอตี้ไหนดอตี้ไหนดอตี้ไหนว่า
เอาแล้วต้องกูไม่เอาที่นั่นมามั่งว่าจริง
ไปไหน
ไปเนอะ
ไปรับกู้เลยกู้ไปกู้ไปไหนนะ
ไปนะตับผม
ไปใต้งาน
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
พี่เบสกู้เหยียดแม่มอกเดียวไปน้ำ
นี่เดี๋ยวไปแต่งงานบางแย่แล้วนี่
เซ็นทรัลเวสเกต
แค่ไร
บางใหญ่
แค่ไร บางใหญ่ แค่ไร
ไม่รู้วะ
บางใหญ่ แค่ไร